ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ก้าวหน้าค่ะ ไม่ย่ำอยู่กับที่ค่ะ แล้วก็ไม่ถอยหลังด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องเดินก้าวไปข้างหน้าเสมอค่ะ ไม่ว่าก้าวนั้นมันจะเป็นก้าวเล็กๆ หรือก้าวที่ยิ่งใหญ่ นับความสำเร็จทุกก้าว มองให้เห็นค่ะว่าทุกๆครั้งที่เราก้าวเรากำลังก้าวไปข้างหน้า ไม่ได้ตีค่าความก้าวเล็กว่ามันสำคัญน้อย ไม่ได้ต้องให้ค่าเฉพาะก้าวที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แต่แม้ว่าวันไหนเราก้าวไปไม่ได้ค่ะ เราล้มลงไป ก็ต้องรู้ตัวค่ะว่า เวลาเราล้มเราก็ล้มไปข้างหน้าค่ะ ไม่มีใครที่ล้มไปถอยไปข้างหลังเลย เพราะฉะนั้นวันนี้กฎเหล็กของการก้าวหน้า กฎเหล็กของการเติบโต กฎเหล็กของการประสบความสำเร็จนั่นก็คือ keep walking ค่ะ ไปข้างหน้าเท่านั้นค่ะ ถ้าวิ่งไปไม่ได้ก็ต้องเดินค่ะ ถ้าเดินไปไม่ได้ก็ให้คลานค่ะ ถ้าคลานไปไม่ได้ก็เลื้อยไปค่ะ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ที่ให้เรา moving ขยับเคลื่อนไหวไปข้างหน้าเสมอ ไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่กับที่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่แม้คุณไม่ได้ถอยหลังแต่คุณหยุดนิ่ง นั่นหมายถึงโลกกำลังหมุนไปค่ะ มันก็คือการถอยหลังดีๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดินไปข้างหน้าค่ะ ก้าวเล็กก้าวน้อยไม่เป็นไร ขอให้คุณก้าวค่ะ ฝากเอาไว้ค่ะ ครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ